ไปดูบรรยากาศการเลือกการรับสมัครสวที่อำเภอหาดใหญ่กันบ้าง ต้องบอกว่าผู้ที่มาสมัครนะคะก็เดินทางเข้าไปยื่นหนังสือแล้วก็รับใบสมัครกันอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าไม่คึกคักเช่นเดียวกันค่ะขณะเดียวกันนะคะนายอำเภอหาดใหญ่ค่ะก็ได้เตรียมสถานที่รองรับสำหรับผู้พิการนะคะที่จะเดินทางมาสมัครด้วยค่ะ ที่บริเวณห้องประชุมชั้น 3 ที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะพบว่าตั้งแต่ช่วงเช้านะคะมีผู้สมัครทยอยเดินทางเข้ามายื่นเอกสารการสมัครกันอย่างต่อเนื่องแต่ไม่มากนักมีเพียงบางส่วนเท่านั้นที่มาเฝ้ารอก่อนเวลา 8:30 น.เนื่องจากผู้สมัครสวค่ะจะได้ทราบหมายเลขภายหลังซึ่งแตกต่างจากการรับสมัครสสที่มีการจับฉลากหมายเลขทันทีเมื่อผู้สมัครเดินทางมาถึงค่ะต้องลงทะเบียนรับบัตรคิวยื่นเอกสารตรวจสอบคุณสมบัติและเข้าสู่กระบวนการบันทึกข้อมูลซึ่งขั้นตอนนี้นะคะค่อนข้างที่จะใช้เวลานานพอสมควรค่ะเนื่องจากเจ้าหน้าที่ต้องกรอกข้อมูลของผู้สมัครค่อนข้างที่จะเยอะประกอบกับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการบันทึกข้อมูลมีจำนวนน้อยเพียง3เครื่องเท่านั้นค่ะก็ทำให้เกิดความล่าช้าทั้งนี้ทางอำเภอนะคะก็ได้แจ้ง ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ก็ได้มีการเตรียมที่จะหาแนวทางแก้ไขเร่งด่วนเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้ได้มากที่สุดด้วยค่ะ
ในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่นะคะได้มีการขอรับแบบฟอร์มใบสมัครมาตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะก็พบว่ามีผู้สนใจขอรับแบบฟอร์มใบสมัครพร้อมคู่มือไปจำนวน 219 คนทั้งกลุ่มที่เคยผ่านเวทีการเมืองมาแล้วแล้วก็กลุ่มภาคประชาชนทั่วไปหลากหลายอาชีพเลยค่ะที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านต่างๆให้ความสนใจซึ่งการรับสมัครสามารถยื่นใบสมัครในพื้นที่ของอำเภออื่นได้นะคะในส่วนของการรับสมัครในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่วันนี้เป็นกลุ่มที่มีหลากหลายอาชีพค่ะทั้งข้าราชการบำนาญผู้สูงอายุผู้ประกอบอาชีพอิสระที่มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆบอกว่ามีความตั้งใจค่ะที่จะเข้ามาสมัครรับเลือกสวนะคะเพราะเห็นจากการทำงานของวุฒิสมาชิกในช่วงเวลาที่ผ่านมามองว่าตนเองนั้นก็สามารถที่จะใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเข้าไปสะท้อนถึงความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนสู่ผู้บริหารประเทศรวมไปถึงการช่วยบริหารจัดการปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้หวังเพียงแค่ให้ประเทศมีการพัฒนาที่ดีขึ้นต่อไปค่ะ
ค่ะทางด้านของนายเอกยังอภัยณ songkhla นายอำเภอหาดใหญ่ก็เปิดเผยด้วยนะคะว่าพี่น้องประชาชนค่ะมีการให้ความสนใจต่อการสมัครรับเลือกสวในรอบนี้ค่อนข้างสูงโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ที่มีการขอรับใบสมัครจำนวนมากที่สุดของจังหวัด songkhla คาดว่าหลังจากนี้ค่ะก็จะมีผู้สมัครเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องซึ่งไม่อาจคาดการณ์เป็นตัวเลขได้นะคะแต่เมื่อภาพบรรยากาศวันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าอาจจะช่วยทำให้คนที่กำลังตัดสินใจอยู่กล้าที่จะเดินทางเข้ามาสมัครมากขึ้นเพราะว่าการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนแต่ย้ำว่าขอให้ตรวจสอบคุณสมบัติความพร้อมให้ดีเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาภายหลังค่ะ
มีความ กล้านะกล้าหาญที่จะ สมัครเข้าเป็นตัวแทนนะของกลุ่มสาขาอาชีพ โดยเฉพาะถ้าเราคิดว่าเรามีประสบการณ์มีทักษะมีความรู้ความสามารถนะครับก็มาสมัครได้เลย นะครับอันนี้ก็เรียนเชิญชวนด้วยนะครับ ยังมีเวลาถึงวันที่ 24 นะครับวันที่ 24 ซึ่งเป็นวันรับสมัครวันสุดท้ายนะครับในส่วนของผู้พิการนะซึ่งอาจจะมีความขัดข้องบางประการไม่ต้องขึ้นมานะเราจะอำนวยความสะดวกก็รออยู่บริเวณชั้นล่างนะครับนะก็ไม่มีปัญหาใดๆในเรื่องของการสมัครนะครับแต่อย่างใดครับ